เนี่ยเสาต้นนี้โดดเด่นเลย เนี่ยจุดนี้ก็สวยมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะกลับชลบุรีนะครับ วันนี้ขับรถมาทางจังหวัดแพร่นะฮะ ก็เลยมาแวะที่วนอุทยานแพะเมืองผี ที่จังหวัดแพร่นะครับ รถมาจอดก็จะเป็นทางเข้าฮะที่นี่คือ อ่าไม่คิดค่าเข้าชมนะครับ ถึงละ ถึงละ แพะเมืองผีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ มีแอ่งดินแพะเมืองผีนะฮะ คำจริงคือคำว่าแพะนะฮะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นชื่อของสัตว์นะฮะแพะทางภาคเหนือหมายความว่าหมายหมายถึงป่านะครับ แพะอาจจะเป็นป่าเล็กๆนะฮะ แพะนั้นคือแพะเมืองผีก็คือ ก็คือป่าที่ อ่าธรรมชาติเป็นเป็นคนสร้างขึ้นนะฮะ ไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายบ่ายสามโมงนิดหน่อย นะก็พอมีคนบ้างประปรายแต่ว่าอากาศค่อนข้างจะร้อน วนอุทยานแพะเมืองผีนะฮะ นี่นะครับเราถึงแล้วนะครับ เราจะเราจะเดินไปนะฮะทางเดินจะวนไปทางนี้ด้านนี้นะฮะ เดินไปตามทางนี้นะครับ เนี่ยลักษณะจะเป็นเสานะฮะเป็นเสา เป็นเสาหินทรายนะครับ เนี่ยเกิดจากการผุพังของธรรมชาตินะครับ เนี่ยเสาต้นนี้โดดเด่นเลย นะฮะก็จะมี ลักษณะคือโดน จากจากการผุกร่อนของน้ำกับลมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นป่าเขาน่าจะเป็นที่ อยู่ของสัตว์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อครับ นี่ฮะ เป็นประติมากรรมของธรรมชาติที่สวยงามนะครับ เนี่ยตรงนี้เหมือนเห็ดเลยนะครับ มันเป็นเห็ดดอกยักษ์เลยนะครับ นี่ถ่ายย้อนแสงสวยๆนะครับ นี่นะฮะการผุพังนะฮะของธรรมชาตินะฮะ ตรงนี้คือป้ายห้ามปีนป่าย ตรงนี้ลักษณะมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นหินทรายนะฮะ เป็นหินทรายหรือเป็นดินลูกรัง นะจุดนี้ จุดนี้คือจะมี เรียกว่าล้อมรอบเลยนะฮะ เนี่ยจุดนี้ก็สวยมากเลยนะครับ นี่นะฮะเกิดลักษณะของการกัดเซาะของน้ำนะครับ ฝนตกลงมานะฮะน้ำก็กัดเซาะลงมานะครับ จะใช้นะใช้เวลาน่าจะเป็น เป็นแสนปีล้านปีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูต่อจุดอื่นกันครับ ทางเดินที่เขาจะทำเนี่ยทำทางเดินฮะทำจาก ตรงนี้เป็นศิลาแลงนะครับ นะครับเวลาเรามานะฮะเดินมานะฮะเดินมาสุดตรงนี้เนี่ย ก็จะมีทางไปจุดอื่นก็ได้นะฮะ ไปจุดอื่นคือไปด้านโน้นนะเข้าป่าไปนะครับ พื้นที่จะมาสุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีบันไดให้เราขึ้นไปนะบนไปด้านบนนะครับ นะตรงนี้จะมีคำอธิบายนะฮะ การเกิดสภาพของแพะเมืองผีนะครับ นักธรณีวิทยาประมาณค่า อายุของดินแห่งนี้ ว่าอยู่ในยุคของ ควอเตอร์นารี เกิดขึ้นประมาณไม่เกินสองล้านปี ซึ่งเป็นยุคค่อนข้างใหม่ ลักษณะของการเกิดของเสาดิน เกิดจากกรวดหินดินทรายเกาะจับตัวกัน ยังไม่ แน่นแข็งเต็มที่ ประกอบด้วยชั้นหินทรายละเอียดและชั้นหินทราย สลับกันเป็นชั้นๆแต่ละชั้น มีความต้านทานต่อการผุพังไม่เท่ากัน เมื่อถูกน้ำฝนสะซึม ชั้นหินที่มีความต้านทาน ต่อการผุพังน้อยกว่าก็จะถูก ชะล้างกัด กัดกร่อนโดยง่ายเหลือชั้นที่มีความต้านทานต่อการผุพังมากกว่า ทำหน้าที่เสมือน แผ่นเกาะวางอยู่ ข้างบนที่ น้ำไม่สามารถชะกร่อนต่อไปได้ง่าย ส่วนที่เหลือจึงเกิดเป็นแท่งเป็นหย่อม มีรูปร่าง แตกต่างกัน ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะฮะ ผาพอแล่ ก็คือเป็นภาษาเหนือนะครับ พอก็คือดูนะครับ ผาพอแล่ ก็คือ ถ้าเป็นภาษากลางก็แปลว่า มาดูสิครับ ประมาณนั้นแหละครับ มาดูสิ มาดูเถอะอะไรนะฮะ นี่นะครับคือจุดที่เราอยู่อยู่ด้านบนนะฮะตรงที่ตรง ตรงนะฮะผาผอแร่เนี่ยนะครับ นะก็จะเห็นเนินเห็นอะไรนะฮะ นะฮะ มีนักท่องเที่ยวมีไปอยู่โน่นยอมหนึ่ง นะก็จะเป็นมี เห็นเสาเห็นอะไรแต่ไม่ชัดนะแต่ตรงนี้คือวิวจะสวยนะฮะวิว วิวภูเขาจะสวยมากเลยนะครับ นั่นนะครับเนี่ยวิวภูเขานะครับ นะฮะ นี่คือ จุดที่เป็นธรรมชาตินะจุดหนึ่งนะฮะของจังหวัดแพร่นะฮะแพะเมืองผีนะครับ นะสวยงามเลย นะเห็นความเขียวขจีของป่าไม้นะครับของภูเขานะครับ สวยงามครับ นี่นะฮะจากตรงนี้นะฮะเดินไปตามทางนี้นะฮะก็จะเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ เหมาะมากที่จะมาเป็นกลุ่มนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเราจะเดินศึกษาธรรมชาติเนี่ยก็มีเดินเข้าไปด้านในโน่นได้นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทาง ทางวนกลับนะฮะ วนกลับออกไปนะครับ เนี่ยนะฮะ ทาง ที่จะเดินต่อกลับไปนะมีด้านโน้นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบแค่นี้นะครับ นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวนะฮะ หลังจากนี้อาจจะมีไปแวะอีกสักที่สองที่นะฮะ ก่อนที่จะกลับชลบุรีวันพรุ่งนี้นะครับ แพะเมืองผีนะครับ อยู่เขตอำเภอเมืองนะฮะ จังหวัดแพร่นะครับ
罗就那个杯子。